นะคะ ก่อนหน้านี้ สิบหก นาทีครูโพสต์ไปว่า อย่าคิดว่าตัวคุณเป็นแค่แม่ค้าออนไลน์ขายชานพเก้าเพราะว่าบริษัทนพเก้านะคะรับแต่ผู้ร่วมธุรกิจ อ่า นั่นหมายความว่าอะไรคะนั่นหมายความว่าคุณทุกคนไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์นะคะถ้าหากว่าคุณไปขายแบรนด์อื่นหรือไปขายอะไรอย่างอื่นไม่เป็นไรคุณอาจจะเป็นแม่ค้าขายของชำแม่ค้าขายเต้าหู้แม่ค้าขายเต้าหวยแม่ค้าขายนมสดแม่ค้าขายผลไม้แม่ค้าอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณก้าวเท้าเข้ามาอยู่ในนพเก้าคุณไม่ใช่แม่ค้านะคะเพราะว่าแบรนด์นพเก้ารับแต่นักธุรกิจนั่นหมายความว่าอะไรคะไม่ว่าวันนี้ค่ะคุณจะซื้อห้ากล่องสิบกล่องยี่สิบกล่องร้อยกล่องพันกล่องหมื่นกล่องสามหมื่นกล่องหรือว่าแสนกล่องนะคะคุณคือนักธุรกิจไปเรียบร้อยแล้วเพราะแบรนด์เราอะค่ะปั้นนักธุรกิจนะคะทำไมเราถึงบอกแบบนี้เพราะคุณรู้อะไรหรือยังยุค ห้าจี ต่อไปอะค่ะแม่ค้าทั้งหลายแม้แต่ว่าคนขายกล้วยปิ้งเผือกปิ้งมันปิ้งค่ะต่างๆเหล่านี้นะคะถ้าคุณอยู่ไม่เป็นนะคะคุณจะไม่รู้เลยว่าโลกมันเปลี่ยนนะคะทุกอย่างต้องก้าวมาสู่โลกของธุรกิจรู้กันยังรู้กันหรือยังคะถ้ายังไม่รู้ก็แชร์ออกไปนะคะแล้วจะเฉลยให้ฟังโอเคนะคะ เราทุกคนต้องฝึก ฝึกการเป็นนักธุรกิจเพราะว่าถ้าวันหนึ่งอะค่ะคุณไม่ฝึกจากการที่ก้าวเข้ามาอยู่ในแบรนด์นพเก้าวันหนึ่งที่คุณต้องโตออกไปหรือวันหนึ่งที่คุณต้องเกษียณงานหรือวันหนึ่งที่คุณจะต้องได้ไปทำธุรกิจอะค่ะคุณจะไม่คุ้นชินพอคุณไม่คุ้นชินคุณจะอยู่กับมันไม่ได้พอคุณอยู่กับมันไม่ได้คุณก็จะเป็นแบบ ล้าหลัง นะคะล้าหลัง เราอะค่ะต้องก้าวให้ทันตอนนี้อะค่ะนพเก้าอะค่ะ บอกแล้วว่าเราอะค่ะ รับผู้ร่วมธุรกิจเราไม่รับแม่ค้าเพราะอะไรอยากรู้ไหมคะ พอคุณก้าวเข้ามาค่ะคุณต้องทำธุรกิจทันทีเพราะการทำธุรกิจต้องก่อให้เกิดกำไร แม่ค้าค่ะไม่ใช่ไม่ดีครูไม่ได้พูดสักคำเลยนะว่าแม่ค้าไม่ดี แม่ค้าดีค่ะเพราะว่าแม่ครูก็เป็นแม่ค้าครูก็เป็นแม่ค้าทุกคนเป็นแม่ค้าค่ะในใน ในอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะใน ในตระกูลครูหรือว่าในอะไรที่ครูรู้จักอ่ะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่ค้าแต่ในวันนี้อย่าลืมนะคะว่าเราเป็นแม่ค้ายุค ห้าจี แม่ค้ายุค ห้าจี ฟังให้ดีถ้าเราเป็นแม่ค้าธรรมดาเราจะไม่เหลือเงินเก็บเราจะไม่รวยเร็ว เพราะว่าคำว่าเป็นแม่ค้าค่ะบางคนนะคะ แล้วแต่แนวคิดนะแล้วแต่ความคิดนะบางคนมองว่าแม่ค้าส่วนใหญ่อะค่ะซื้อมา ขายไปพอได้กำไรพออยู่ได้ไปวันๆพอมีกำไรพอเอาไปใช้หนี้ไปวันๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเราอะค่ะมองภาพใหญ่ออกไปว่าเราจะเป็นนักธุรกิจแล้ว คุณรู้ไหมนักธุรกิจอะค่ะเขามองไปถึงการจ่ายปันผล เขามองไปถึงการแบบ ได้ผลตอบแทน เขามองไปถึงความมั่นคง เขามองไปถึงความยั่งยืนของบริษัท นั่นเรียกว่านักธุรกิจ แล้ววันนี้คุณจะยังจะจะเป็นแม่ค้าหรือนักธุรกิจ เห็นไหมครูคุยเรื่องนี้ภาพของครูเป็นสีทองอะใครเห็นเหมือนครูไหมนะคะ ประจำเลยนะคะ ประจำเลยเนาะหรือมันเป็นสีทองนานแล้วแล้วครูตาแบบนะคะ <laughs> หรือว่าต้องฉีดสเปรย์แล้วนะคะใช่ไหมคะหรือว่าเพิ่งเป็นสีทองเนาะหรือว่ากล้องครูเป็นสีทองก็ไม่รู้นะคะเออครูไปต่อนะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูจะพาพวกเราอะค่ะเป็นนักธุรกิจกันแล้วนะคะ พอเวลาครูคิดอะไรได้ ครูจะต้องรีบพูดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะครูรีบโพสต์เลยหลายคนมองว่าเอ๊ะครูแกเป็นอะไรแกโพสต์กระหน่ำกระหน่ำครูจะบอกพวกเราทุกคนนะคะเวลาครูโพสต์ครูไม่ได้หวังยอดไลฟ์เวลาครูโพสต์ครูไม่ได้หวังเลยว่าจะต้องมีคนมากดไลค์ครูกี่คนจะต้องมีคนมาคอมเมนต์ครูกี่คน ครูอยากโพสต์ครูก็โพสต์ เพราะอะไรที่มันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนหรืออะไรที่จะทำให้ผู้คนยิ้มได้หรืออะไรที่จะทำให้ผู้คนมีความสุขครูจะโพสต์ครูไม่ได้ต้องการยอดไลฟ์หรือว่ายอดอะไรเลยนะคะมันเป็นความสุขของครูนะคะเพราะฉะนั้นพอครูนึกขึ้นได้ครูก็โพสต์เลยว่าเฮ้ยคนที่มาอยู่ในแบรนด์นพเก้าอ่ะจะต้องเป็นนักธุรกิจ เพราะว่าต่อไปในอนาคตถ้าสมมติว่าคุณไม่ทำนพเก้าแล้วคุณไปทำอย่างอื่นคุณไปมี แบรนด์เป็นของตัวเองหรือว่าคุณต้องการมีสินค้าขายเองหรือว่าคุณจะไปทำธุรกิจอะไรของคุณนะคะ คุณน่ะสัมผัสกับการเป็นนักธุรกิจแล้วทีนี้คุณจะคิดเล็กไม่เป็น คนเป็นนักธุรกิจอะค่ะเขาจะคิดใหญ่อย่างครูเนี่ยครูคิด